ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมและ Ananmoney นะครับขอทุกคนมีเงินรับประทานนะครับผม วันนี้พูดถึงเรื่อง Somnia Somnia Space Q นะครับผม Cubis เอ่อถ้าพูดถึงช่วงนี้เออบ่อยจังเลย สภาพอโรยเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ ในส่วนของคนที่ติดตามในตัวของ Twitter ของ Somnia ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ค่อยเยอะอย่างที่คิดนะ แต่ถามว่า Somnia ทำเรื่องอะไร เก่งนะครับก็ต้องยอมรับว่าเขามีความสามารถนะครับผมในด้าน ระบบนะฮะที่เขาบอกตัวเองว่า เขานั้นไม่ธรรมดานะครับ แต่ทุกอย่างนะครับผมเพราะว่ามันมีการร่วมมือกันนะครับผมกับทั้ง Oculus นะครับผมอ่า Microsoft นะครับผมแล้วก็ Vivis นะ Steam นะครับผม ใช้แว่นตา Oculus ได้นะครับผมแล้วก็มอง อ่ามองถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวนี้นะ ค่อนข้างที่จะเป็นการร่วมมือกันที่แข็งแกร่งนะครับผมเพราะว่า Sony เป็น partnership ด้วยนะครับ ในส่วนของ ทรี ดี นะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่านะครับ เอาจริงๆตัวนี้ผมแทบจะไม่ได้เข้ามาดูนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ดูจะดูแค่มานากับแซนนะครับตัวนี้แทบจะไม่ได้แตะเลยนะต้องใช้คำนี้นะครับแทบจะไม่ได้แตะนะ ในส่วนของ Somnia Space นะครับผมเป็น ช่วงเวลา แรกๆที่ผมเข้ามาดูเลยนะ ขอเป็น เกรสแล้วกันนะ ระบบการเดินนะครับผม ค่อนข้างที่จะ ดูปกติสุขนะหมุนซ้ายขวาปกติกระโดดไม่ได้ แต่เดินขึ้นได้ รูปภาพเห็นชัดอยู่นะครับผม ภาพสวยนะ พูดถึง แน่นอนมัน custom ได้นะครับผมอันนี้ก็ดีอย่างนะที่มัน custom ได้ อ่าฮะเดี๋ยวนะสวัสดีครับผมฮัลโหลครับสวัสดีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับผม สามารถเปิดกล้องอยู่ได้นะครับผมเราจะลองดูทุกๆสิ่งนะครับผมที่เราสามารถทำได้ นะครับ อ๋อเขามีซื้อมีซื้อภาพได้นะ เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมปอมนะครับไอ้กล่องสี่เหลี่ยมที่บนหัวเขาคืออะไรเนี่ย คือมันจะเขาจะเห็นเหรออีกฝ่ายจะเห็นเหรอ มีโฮโลแกรมโหมดด้วยนะครับผมที่เราสามารถที่จะ อืม ก็น่าจะเป็นระบบที่ดีอีกระบบหนึ่งนะครับผมที่เราจะได้เห็นในอนาคตนะแต่ในเวลานี้เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ ขนาดนั้นในช่วงเวลานี้นะครับผม โอ้ผลงานศิลป์สวยฮะ ถ้าใครเข้ามาดูผลงานศิลป์ก็มาดูได้นะครับผมซึ่ง ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรในบริเวณนี้มากจนเกินไปนะ สามารถเป็นอวตารได้นะครับผม custom อวตารที่เราจะเปลี่ยนได้เป็นยังไงบ้างขอมาดูกันหน่อย อืม Loading อวตาร อืมฮึ พอ customize เสร็จก็สามารถ all reuse อวตารได้นะครับผม Ready to โอ้ Ready Play me Player me ก็ดูไม่ค่อยได้มีอะไรอ๋อนี่ไงเปลี่ยนมาแล้ว อืม เหมือนซิมมากเลยนะครับเนี่ยทำไปเล่นไป โดยส่วนตัวแล้วถ้ามองถึงตัวโลกที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมผมมองว่า เขามีระบบที่ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนขนาดนั้นนะแล้วก็สเปคก็ไม่ได้สูงขนาดที่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเดินมาชมศิลปะก็เข้ามาดูได้นะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่า ค่อนข้างอิ่มเอมพอสมควรนะถ้าจะมาดูในส่วนเวลานี้นะครับผม แต่ผมชอบเล่นแซนกับมานามากกว่านะครับผมส่วนอื่นไม่ค่อยจะ โอเคสักเท่าไหร่ในอนาคตอาจจะดูเราเราดูได้นะครับผมในอนาคตที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ ผมก็ยังติดแซนกับมานาอยู่นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ